สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสุผู้สุคนนะครับเมื่อนี้ทางช่อง BK Channel ของเฮานะครับก็จะเดี๋ยวมารีวิวนะครับเกี่ยวกับทางต้นแก้วสารพัดนึก ต้นไม้มงคลนะครับยิ่งปลูกยิ่งดียิ่งมีโชคยิ่งมีลาภ ช่วงที่ผ่านมานะครับการปลูกต้นไม้ในบ้านได้รับความนิยมสูงนะครับโดยเฉพาะไม้ฟอกอากาศและยังมีความเป็นไม้มงคลนะครับยังมีความเป็นมงคลนะหนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อของต้นแก้วสารพัดนึกหรือว่าอะโลคาเซีย นะหรือที่หลายคนเรียกว่าแก้วหน้าม้าก็เป็นที่ต้องการของตลาดเช่นกัน ด้วยความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัวอีกทั้งชื่อยังเป็นมงคลนะเหมาะกับการนำเข้ามาปลูกภายในบ้าน หรือบริเวณบ้านเป็นที่สุด เชื่อกันว่าต้นไม้นี้ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ สิ่งชั่วร้ายเข้าบ้าน ผู้ที่ปลูกนะครับนึกคิดสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาหลายคนจึงนำไปไว้ในห้องนอนนะครับ นี่ก็คือต้นของเพิ่น เป็นพันธุ์ไม้ตระกูลเดียวกับวานหรือบอนนะครับเป็นไม้ล้มลุกนะอายุหลายปีสูงกาถึงเมตรเมตรครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตร นะรูปทรงใบเรียวมีรอยยักเล็กน้อย ที่ขอบคล้ายกับกิจนะครับหรือหน้าม้าส่วนท้องใบก็มีสีม่วงเข้ม เส้นกลางใบเป็นร่องตื้น ก้านใบสีน้ำตาลอมเขียวนะครับลิ้นใบยาวประมาณเจ็ดเซนติเมตร เวลาเราเลี้ยงก็ให้ใบใหญ่ เท่าใดก็ราคายิ่งดีนะครับราคายิ่งแพงขึ้นตามนั้น ต้นแก้วสารพัดนึกนะครับจะแตกกอไปเรื่อยๆตามขนาดพื้นที่ถ้าผู้ใดเลี้ยงแล้วใบใหม่ กลัวจะไม่รอดนั้นให้เด็ดใบทิ้งเลย อีกไม่นานเขาจะแตกใบใหม่ขยายพันธุ์โดยการแยกกอ นะครับขยายพันธุ์โดยการแยกกอชอบแสงแดดลำใด วางไว้ในที่มีลมโกรก มีลมโกกนะครับหรือว่าใต้ต้นไม้หากเอาไว้ในห้องอากาศต้องถ่ายเทสะดวกบ่ร้อนอบอ้าว ในวิธีการปลูกของเฮานะครับเตรียมวัสดุโดยใช้ดินร่วนระบายน้ำได้ดีสามส่วนนะครับใบก้ามปูสองส่วนและกาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน นะทางร้านของเฮาก็ตอนนี้ก็จะนำมารีวิว ก็คือมีอยู่ สำหรับต้นพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่นี่ก็ จะต้นใหญ่ๆนะครับนี่คือต้นแก้วสารพัดนึก แล้วก็ยังมีรุ่นเบบีนะครับรุ่นเบบีในลูกของเพิ่นนะ แก้วสารพัดนึกของเฮานะครับมีว่างจำหน่ายกันที่ร้าน บี เค การเกษตรนะครับหรือว่า BK Channel นะครับทางบ้านบ่อแก้วตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร สนใจสอบถามรายละเอียดนะครับต้องการอยากจะได้แก้วสารพัดนึกนะครับรุ่นไซส์ baby นี้พร้อมจำหน่ายกันเลยนะครับราคากับบ่แพง นะทักแชทกันมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ห หกห้า สี่เก้าศูนย์ หนึ่งแปดสี่ห้า ศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับสำหรับแก้วสารพัดนึกนะครับนี่มีตัวผู้นะครับมื้อนี้นำมารีวิว ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง อย่างที่ทราบกันแล้วว่านะครับต้นแก้วสารพัดนึกนะจัดเป็นว่านมงคลชนิดหนึ่งนะครับซึ่งตามความเชื่อของคนไทยแล้วการปลูกว่านมงคลนะมีวิธีที่จะปลูกให้ขลังและให้เสริมดวงมากยิ่งขึ้นนั่น ผู้ปลูกต้องรู้จักวิธีปลูกเพื่อจะทำให้ว่านมงคลได้ผลดีนะครับ ของเพิ่นก็ยังมันแนะนำนะครับวันปลูกต้นแก้วสารพัดนึกนั้นเดือนอ้ายก็ปลูกวันพุธข้างขึ้นนะครับเดือนนี้ก็ปลูกวันพฤหัสข้างขึ้น เดือนสามนะครับ ปลูกวันศุกร์ข้างขึ้น นะเดือนสามเดือนแปดนี่เดือนสี่กับเดือนเก้านี่เดือนสิบเอ็ดนี่ปลูกวันเสาร์ข้างขึ้น เดือนห้าเดือนสิบปลูกวันอาทิตย์ข้างขึ้นนะครับเดือนหกเดือนสิบสอง ปลูกวันอังคารข้างขึ้นนะครับในช่วงนี้เดือนนี้เดือนสิบสองของเฮานี่ นะครับปลูกวันอังคารข้างขึ้นเด้อ นะครับสำหรับพี่น้องเฮาต้องการอยากจะได้สลับ ทางแก้วสารพัดนึกนะครับตัวผู้นะครับทางร้านของเรา นะก็ยินดีนะครับส่งลูกค้าทุกๆที่นะครับติดต่อเข้ามาได้ราคาเป็นกันเองราคาบ่แพงขอบคุณนะครับสำหรับที่พี่น้องเฮานะครับให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง นะครับมือหน้ามือใหม่ทั้งช่อง BK Channel ของเฮาจะนำ นะครับพืชตัวใดนะครับมารีวิวหรือว่าจะพาไปมองใดนั่นติดตามกันก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่ ให้เกียรติสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมนะครับต้องการอยากจะได้สลับทางแก้วสารพัดนึกคอมเมนต์มานะครับหรือว่าจะโทรไป กับเบอร์โทรครับศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ หนึ่งแปดสี่ห้า ศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ หนึ่งแปดสี่ห้าขอบคุณครับ